ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับวันนี้มาตอบคอมเมนต์ที่มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่ารถของผมเป็นรถของ Honda Wave นะครับตระกูล Wave นะครับใส่เป็นคาร์บูเรเตอร์ของแท้แล้วนะครับใส่เป็นคาร์บูเรเตอร์ของแท้แล้วแต่นะครับรถยังมีอาการหัวเทียนบอดหัวเทียนดำนะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็นะครับเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่กลับมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของคาร์บูเรเตอร์นะครับหลังจากที่ไม่ได้พูดถึงเรื่องคาบูไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับเอานะครับเมื่อเราพูดถึงนะครับ คาร์บูเรเตอร์ในตระกูลเวฟมันจะมีอยู่หลายรุ่นด้วยกันหลายทรงหลายแบบนะครับนับไปตั้งแต่ดีม100เวฟ100นั่นแหละนะครับไปจนถึงเวฟ125นะครับซึ่งคาร์บูเรเตอร์นะครับจะมีจุดที่แตกต่างกันอยู่นะครับดูดีๆนะครับเห็นไหมคาบู2ลูกนี้ นะครับมีจุดแตกต่างกันอยู่ตรงไหนบ้างเอ่ยนะครับดูดีๆ นะครับคาบู2ตัวนี้มีจุดแตกต่างกันนะครับอย่างชัดเจนชัดเจนมองใดบ่แม่นลูกเล่งไงเด้ นะครับดูตรงนี้นะครับดูตรงปลายนิ้วตรงปลายนิ้ว ซ้ายกับขวาเห็นไหมซ้ายกับขวาตรงปลายนิ้วนะครับมันมีจุดแตกต่างกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคาร์บูเรเตอร์รูปทรงไหน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาร์บูเรเตอร์รูปทรงไหนทั้งสองทรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คนะครับอย่างที่ผมจะบอกดังต่อไปนี้นะครับซึ่งเทคนิคนี้สามารถนำไปใช้ได้กับรถคาร์บูเรเตอร์ทุกรุ่นทุกค่ายทุกยี่ห้อทั้ง2จังหวะและก็4จังหวะนะครับเอาไปเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่บอกว่า หัวเทียนดำหัวเทียนบอดนะครับบอดดำแห้งควันดำนะครับ ตรงนี้ผมอยากให้เพื่อนๆเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ครับทุกท่านอันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คนะครับในรถรุ่นที่เป็นก๊อกน้ำมันนะครับในรถรุ่นที่เป็นก๊อกน้ำมันไม่ว่าจะเป็นก๊อกทรงไหนก็แล้วแต่นะครับก๊อกที่ติดอยู่กับถังน้ำมันหรือว่าก๊อกแยกออกมาแบบนี้ นะครับ ให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับให้เพื่อนๆทุกท่านตรวจเช็ครูเล็กนะครับรูท่อเล็กเนี่ยที่ไปต่อเข้ากับตัวเครื่องนะครับ มันจะมี2รูใช่ไหมนะครับที่ก๊อกน้ำมันนะครับไอ้รูเล็กนะครับรูเล็กสายเส้นเล็กที่จะไปต่อเข้ากับตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นต่อเข้าข้างคอรีดหรือว่าที่ตัวเครื่องนะครับมันจะมีอยู่เส้นหนึ่งนะครับเส้นนั้นเขาเรียกว่าสายดูดหรือว่าสายแวคคัมนะครับถ้าหากว่าท่อตรงนี้นะครับมีน้ำมันซึมลงไปนะครับถ้าหากว่ามีน้ำมันซึมลงไปที่คอรีดนะครับน้ำมันนะครับที่ผ่านสายดูดหรือว่าสายแวคคัมตรงนี้จะไม่ผ่านคาร์บูเรเตอร์นะครับย้ำไว้ก่อนนะน้ำมันจะไม่ผ่านคาร์บูเรเตอร์ พอน้ำมันไม่ผ่านคาร์บูเรเตอร์แล้วทีนี้นะครับน้ำมันมันไหลเข้าไปในเครื่องเขาไหลเข้าไปภายในห้องเผาไหม้โดยตรงนะครับถูกดูดเข้าไปโดยตรงจากแรงดูดของเครื่องนะครับจะทำให้รถของเรามีอาการส่วนผสมหนา นะครับ ถ้าหากว่ารถของเรามีอาการส่วนผสมหนาเราจะสังเกตได้ว่านะครับรอบสูงรถจะเร่งไม่ขึ้นไม่มีกำลังนะครับหัวเทียนจะเป็นสีดำควันจะเป็นสีดำนะครับเกิดขึ้นได้นะครับจากอาการก๊อกน้ำมันเสียนะครับเกิดขึ้นได้กับทุกรุ่นเลยที่มีก๊อกน้ำมันนะครับสำหรับท่านที่บอกว่าหัวเทียนดำดำดำแห้งเป็นผงเป็นเขม่านะครับเอามือเช็ดก็ออกนะครับ แล้วก็มีอาการควันดำด้วยให้ตรวจเช็คเรื่องของก๊อกน้ำมันเสื่อมสภาพวิธีการตรวจเช็คนะครับให้เอาปากดูดนะครับให้เอาปากดูดนะครับถ้าหากว่าเฟื่อนๆขมๆลิ้นนะครับก็แสดงว่ามีน้ำมันรั่วลงมานะครับมีไอน้ำมันรั่วลงมาที่ สายดูดหรือว่าสายแวคคัมนั่นเองนะครับทุกท่านอันนี้ให้ไปทำการตรวจเช็คเลยนะครับ ลำดับต่อไปที่เราจะต้องทำการตรวจเช็คเมื่อเราพูดถึงคาร์บูเรเตอร์ของรถ4จังหวะ คาร์บูเรเตอร์รถ4จังหวะนะครับตัวแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยามาฮ่าฮอนด้าซูซูกิคาวาซากิหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในรถรุ่นแรกๆนะครับจะไม่มีวาล์วตัดอากาศดังนั้นเดี๋ยวจะไปพูดถึงเรื่องวาล์วตัดอากาศอีกรอบหนึ่ง นะครับ รุ่นไหนนะครับที่มีท่ออากาศตรงนี้นะครับท่ออากาศตรงนี้อยู่ข้างๆสกรูจูนนะครับส่วนมากจะเป็นของ Honda นะ ส่วนมากจะเป็นของ Honda นะครับเพื่อนๆให้ทำการเป่ารูตรงนี้ด้วยรูอุดตันหรือไม่นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรูอากาศเข้านะครับไปบวกกับน้ำมันในรอบเดินเบานะครับอย่าเข้าใจผิดนะอย่าเข้าใจผิดนะว่า นมหนูเดินเบาทำงานเฉพาะรอบเดินเบาอย่าเข้าใจผิดนะนมหนูเดินเบาทำงานทุกรอบนับตั้งแต่สตาร์ทไปยันรอบสูงนะครับเพื่อนๆนะ จำไว้เลยนะครับแต่จะทำงานมากทำงานน้อยก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบของเขานะครับถ้าหากว่า รูตรงนี้อุดตันนะครับหรือว่า นมหนูสึกหรอนะครับนมหนูเดินเบาสึกหรอ ก็มีส่วนทำให้รถของเรามีอาการ ควันดำหัวเทียนบอดดำแห้ง รอบสูงไม่มีกำลังเร่งไม่ขึ้นได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็คือเรื่องของท่ออากาศนะครับ สายที่ต่อออกไปนะครับสายที่ต่อออกไปจากท่อตรงนี้นะครับจะมีไส้กรองอยู่1ตัวนะครับไส้กรองอุดตันหรือไม่นะครับเพื่อนๆให้ทำการเอาลมเป่าตรวจเช็คด้วยนะครับว่า สายที่มาต่อเข้ากับคาร์บูเรเตอร์ตรงนี้นะครับมันอุดตันหรือไม่นะครับอันนี้ให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คด้วยนะครับในส่วนของรถ 4 จังหวะในรุ่นใหม่ๆต่อมานะครับจะมีวาล์วตัดอากาศตรงนี้นะครับวาล์วตัดอากาศตรงนี้นะครับปกติแล้วไอตัววาล์วตัดอากาศเนี่ย เราต้องเข้าใจว่าตัดอากาศเพิ่มน้ำมันนะครับตัดอากาศแล้วปล่อยให้น้ำมัน นะครับมันไหลเข้าไปภายในห้องเครื่องในรอบเดินเบานะครับอ้าวจ่ายน้ำมันเข้าไปทำไมอ่ะในรอบเดินเบาในจังหวะที่คุณยกคันเร่งเนี่ย นะครับ เขาจะให้นะครับวาล์วตัดอากาศนะครับตัดอากาศออกไปปล่อยให้น้ำมันไหลเข้าไปภายในห้องเผาไหม้ภายในห้อง หัวลูกสูบนะครับ นิดนึงนะครับไม่ได้เยอะเพื่อเป็นการลดความร้อนของหัวลูกสูบของชุดวาล์วนะครับในขณะที่เราทำการยกคันเร่งกระทันหันนั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็น้ำมันส่วนที่เหลือ จะถูกส่งไปเป็นเชื้อเพลิงให้กับระบบบำบัดไอเสียก็คือแคตไลติกด้วยนะครับเอานะครับถ้าหากว่าเราถอดออกมาแล้วนะครับเราจะเจอสปริงนะครับสปริงเมื่อกี้นี่ตัวนี้นะครับสปริง นะครับมีโอริงด้วยบางรุ่นมีโอริงนะครับโอริงอยู่รูอากาศตรงนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการถอดออกมาแล้วให้เพื่อนๆดึงไอ้ตัวนี้ออกมาวาล์วตัดอากาศหรือว่าผ้าปั๊มนะครับ ให้ยืดเช็คดูนะครับถ้าหากว่ามีรอยถลอก มีรอยฉีกขาดมีรอยรั่วเอาไปส่องใส่แสงแดดด้วยยืดๆนิดนึงส่องใส่แสงแดดนะครับถ้าหากว่ารั่วตรงนี้แหละนะครับมันไม่ยอมตัดอากาศแล้วล่ะนะครับ ก็จะเรียกว่าอะไรดีล่ะนะครับถ้าเอาเป็นว่าถ้ามันรั่วปั๊บเนี่ยนะครับ ถ้ามันรั่ว นะครับมันจะจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปภายใน จังหวะเดินเบาเยอะนะครับในรอบเดินเบาเยอะแต่ทีนี้เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจว่านมหนูเดินเบามันไม่ได้ทำงานเฉพาะรอบเดินเบามันทำงานทุกรอบนะครับมันจะทำให้ส่วนผสมหนารถมีอาการควันดำเร่งไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับไอ้ผ้าปั๊มตรงนี้ให้ทำการตรวจเช็คด้วยเอาประกอบได้ประกอบได้บ่เอาค่อยจังค่อยประกอบพี่น้องนะครับลำดับต่อไปนะครับให้เพื่อนๆทำการวัดระดับน้ำมัน ภายในคาร์บูเรเตอร์นะครับน้ำมันภายในคาร์บูเรเตอร์วัดยังไงนะครับนี่เอาสายยางใสๆต่อตรงนี้ ให้เพื่อนๆนำสายยางใสต่อตรงนี้ต่อปั๊บนะครับพอเราต่อเข้าไปเราก็โค้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับต่อเข้าไปเราก็โค้งขึ้นมาอย่างนี้คลายน็อตปั๊บนะครับคลายน็อตนะครับ คลายน็อตแล้วนะครับ ถ้าเป็นรถที่ต่อตรงนะครับต่อตรงน้ำมันมาที่คาร์บูเรเตอร์เลยก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เช็คเลยว่าระดับน้ำมันอยู่สูงอยู่ต่ำแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นรถที่ ใช้ก๊อกน้ำมันนะครับรถที่ใช้ก๊อกน้ำมันนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องได้ทำการสตาร์ทเครื่องเพื่อไล่น้ำมันลงมาที่คาร์บูเรเตอร์อีกหนึ่งรอบนะครับ ในการวัดระดับน้ำมันภายในคาร์บูเรเตอร์นั้นนะครับเราจะ จอดขาตั้งคู่ขาตั้งกลางนะครับ ทีนี้นะครับการจอดรถขาตั้งคู่ขาตั้งกลางถ้าเป็นรถแต่งนะครับรถโหลดรถยกอันนี้ผมไม่การันตีนะว่าระดับน้ำมันมันจะอยู่แค่ไหนนะแต่ถ้าเป็นรถเดิม นะครับโดยปกติแล้วนะครับ ระดับน้ำมันที่พอดีนะครับควรที่จะอยู่ขอบล่างเนี่ยนะครับขอบล่างของฝาเนี่ยนะครับตรงที่ผมเอาคีมขีดอยู่เนี่ยตรงนี้นะครับน้ำมันควรที่จะอยู่บริเวณหัวน็อตแถวๆนี้นะครับแถวๆขอบล่างนะครับแต่ถ้า นะครับกรณีจำเป็นนะครับ ลูกลอยสึกนะครับเชื้อคาร์บูเรเตอร์สึกมันอาจจะเลยขึ้นมานะครับถึงฝาบนนะครับก็ไม่เป็นไร นะครับก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเมื่อไหร่เลยมาถึงสันตรงนี้ นะครับถ้าระดับน้ำมันเลยมาถึงสันตรงนี้นะครับอย่าลืมว่ามันจะล้นมาออกที่หน้าคาร์บูเรเตอร์มาออกรูนี้นะครับบางทีมันไม่ล้นทิ้งมันล้นเข้ามาที่รูพวกนี้อย่าลืมว่ารูตรงนี้มันทะลุมาด้านหลังคาบูนะครับน้ำมันมันจะไหลเข้าไปภายในห้องเครื่องเลยถ้าหากว่าระดับน้ำมันภายในคาร์บูเรเตอร์สูงนะครับตัวนี้ก็จะทำให้รถของเรามีอาการหัวเทียนบอดดำแห้งควันดำได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับอันนี้ฝากไปพิจารณาด้วยนะครับ ลำดับต่อไปก็คือ เรื่องของกรองอากาศนั่นเองนะครับให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คด้วยนะครับว่ากรองอากาศของท่านอุดตันสกปรกแบบนี้หรือไม่ถ้าหากว่ากรองอากาศอุดตันก็มีส่วนทำให้นะครับกับน้ำมันของเรานะครับรถของเรามีอาการส่วนผสมหนาได้เช่นเดียวกันนะครับหัวเทียนบอดดำแห้งก็เรียกว่าส่วนผสมหนานะครับเพราะว่าน้ำมันลงเยอะอากาศเข้าน้อยนั่นเองนะครับ และสิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับ ก็คือเรื่องของใบโช้คนะครับ ใบโช้คนะครับถ้าหากว่า ใบโช้คมันเสียนะครับในคลิปที่ผ่านมาหลายๆคลิปที่ผ่านมาก็ได้เคยทำไปแล้วนะครับใบโช้คเนี่ยเวลาเร่งเครื่องปั๊บใบโช้คมันเสียนะครับมันจะปิดหน้าคาร์บูเรเตอร์ทำให้อากาศไม่เข้านะครับส่วนผสมหนาได้เช่นเดียวกันนะครับในรถตระกูล เวฟแล้วก็รถที่เป็นโช้คใบแบบนี้นะครับโช้คแบบลิ้นปีกผีเสื้อนะครับให้ระวังด้วยถ้ามันเสียเวลาเราเร่งมันก็จะปิดช่องทางเดินของอากาศเองนะครับในส่วนรุ่นอื่นนะครับที่เป็นลูกโช้คแบบดึงนะครับแบบดึงขึ้นด้านบนหรือว่าดึงด้านล่างเป็นลูกโช้คกลมๆเล็กๆตัวนี้ก็ให้ทำการตรวจเช็คสายโช้คด้วยนะครับว่าสายโช้คของเราตึงไปไหมนะครับหรือว่าลืมปิดโช้คหรือเปล่านะครับสายโช้คตายลูกโช้คปิดไม่สนิทไหมนะครับอันนี้ให้เพื่อนๆไปพิจารณานะครับเอานะครับในคลิปนี้เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้ให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คตามที่ผมได้บอกได้กล่าวมาก็แล้วกันนะครับเอานะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ